ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RatchanonTH นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เป็นของตัวเองที่ผมเปิดอยู่เป็นประจำนะครับผม เวลาที่แสดงละครกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ผมก็จะเปิดเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ และก็วิธีการในการเปิดเซิร์ฟแบบ ง่ายๆนะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำกันเลยทีเดียวนะครับ เวลาที่อยากจะทำคลิปกับเพื่อนนะครับผมหรือว่าอยากจะเล่นกับเพื่อนเฉยๆก็ได้เช่นกันนะครับ ผมอยากให้คุณมั่นใจนะครับว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างเซิร์ฟนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ทุกคนอาจจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าเวลาที่เราปล่อย hotspot ให้เพื่อนเกาะเนี่ยนะครับผม เราก็จะสามารถที่จะเล่นเกมในโลกเดียวกันกับเพื่อนได้เช่นกันนะครับผม แต่ว่านะครับผมหากเราอยู่คนละที่ล่ะ บางคนอยู่กรุงเทพอ่ะบางคนอยู่เชียงใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วเราจะเชื่อมกันได้ยังไง คงไม่มีใครนะครับ โทรไปบอกเพื่อนว่า เพื่อนเรากำลังปล่อย hotspot อยู่นะ ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพนายอยู่เชียงใหม่ นายช่วยเกาะสัญญาณ hotspot เราที <laughs> อันนี้ก็มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าสัญญาณ hotspot มันคงจะไปไม่ถึงนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับพี่บอยก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถ เชื่อมต่อกันได้ แม้ว่าตัวจะไกลแต่ใจยังใกล้กันนะครับผม โอเคครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมให้เราเข้าไปที่เว็บนี้ครับผม Realm Panel นะครับ พิมพ์ใน Google ก็ได้ครับว่า Realm แล้วก็เว้นวรรคครับผม Panel นะครับผม แบบนี้นะครับผม เราก็จะเห็น Realm Panel นะครับผมให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผม Realm Panel เมื่อเรากดเข้ามานะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับผมตรงนี้นะครับผมเพื่อที่เราจะได้ เป็นสมาชิกเพื่อที่เราจะสร้างเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมกรอกอีเมล กรอกรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านควรจะมีภาษาอังกฤษและตัวเลขด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะสร้างเซิร์ฟแบบไหน แบบ Bedrock แบบ Java หรือว่าแบบ Cross นะครับผม ซึ่งถ้าเป็นแบบ Cross เนี่ยนะครับ มันจะ สามารถเล่นได้ทั้ง 2 แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ Java เนี่ยสามารถเล่นกับ Bedrock ได้ หรือว่า Bedrock เล่นกับ Java ได้นะครับผม โอเค ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเปิดเซิร์ฟแบบ Cross นะครับผม ก็จะมีให้เลือกนะครับ ราคา 12 บาทเล่นได้ 1 วันนะครับ แล้วก็ 60 บาท เล่นได้ 7 วัน แล้วก็ 250 บาทเล่นได้ 1 เดือนนะครับผม ก็จะมีอยู่ 3 อันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Cross นั่นเองนะครับผม สามารถต่ออายุได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้พี่บอยจะเลือก 60 บาทนะครับ เพื่อทดลองให้ดูนะครับว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ โอเค นี่ครับผม โอ้ยอดเครดิตไม่เพียงพอนะครับ โอเค ทีนี้เราจะเติมเงินยังไงนะครับผม วิธีการเติมเงินกดไปที่3เสียมขีดตรงนี้นะครับผม ทีนี้เราจะเห็นครับว่าเติมเงินที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยปึ๊บ จากนั้นเราก็มาเลือกวิธีการชำระเงินนะครับผม ใครมีพร้อมเพย์ก็เติมพร้อมเพย์ครับ ใครมี True ก็เติม True นะครับผม โอเค พี่บอยจะเติม True นะครับผม 60 บาทนะครับผม แล้วก็กดไปที่จ่ายด้วย True Wallet นะครับ60 บาท แล้วก็ทำการแคปหน้าจอ QR code นี้นะครับ ไปจ่ายในแอป True Money Wallet นะครับผม ขั้นตอนนี้ก็คงจะไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผมสำหรับการเติมเงินนะครับ โอเค ผมก็ได้เงินมาแล้ว 60 บาทเข้าสู่ระบบแล้วนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็กดย้อนกลับนะครับ แล้วก็มาเลือกประเภทที่เราต้องการเปิดเซิร์ฟนะครับผม เปิดเป็นคอร์สนะครับผม ผมจะเลือกเป็น 7 วันแล้วกันนะครับ แล้วก็กดเติมไปเลยนะครับผม โอเค ทีนี้เนี่ย เมื่อเรามีเงินพอแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะตั้งชื่อเซิร์ฟได้นะครับผม เราจะตั้งเป็นชื่อของเราหรือว่าชื่ออะไรก็ได้นะครับผม อันนี้ผมตั้งชื่อว่า Ratchanonth Java and BE นะครับผม โอเค กดยืนยันนะครับ ทีนี้เซิร์ฟก็กำลังถูกสร้างแล้วนั่นเองนะครับผม จากนั้นเราไปที่หน้าหลักนะครับ ทีนี้มันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ของเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับกำลังติดตั้งนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับผม เราก็กด refresh ดูนะครับว่ามันได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด refresh นะครับเพื่อดูว่ามัน active หรือยัง แต่จริงๆแล้วไม่ต้องกด refresh ก็ได้ครับ มันก็จะขึ้น active ให้เองนะครับ เมื่อมันเสร็จ โอเคครับผม ตอนนี้นะครับเราได้ IP มาแล้วนะครับผม ซึ่ง IP ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถเอาไปแจกให้เพื่อนได้นะครับ เพื่อนจะได้เข้ามาเล่นในเซิร์ฟของเรา วิธีการก็คือเข้าไปที่ตรงนี้ครับผมเซิร์ฟเวอร์แล้วก็กดเพิ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วชื่อเซิร์ฟอันนี้คือเราตั้งอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เราเลย ผมจะตั้งว่าอะไรก็ได้แล้วกัน ทีนี้ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เราใส่ IP ตรงนั้นเข้าไปนะครับผมก็จะพิมพ์เอาก็ได้นะสำหรับพอร์ตนะครับ เราก็ไปดูมาใหม่ครับผม พอร์ตก็คือตัวเลขที่อยู่ด้านหลัง IP เนี่ยนะครับผม โอเค แล้วก็ก๊อปมาก็ได้ หรือว่าจดเอาก็ได้นะครับ เราก็มาเขียนลงไปที่พอร์ตตรงนี้นะครับผม ลบอันเก่าออกก่อนนะ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็กดบันทึกนะครับผม ทีนี้เซิร์ฟเวอร์ของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะ เรามาดูว่ามัน ping หรือยังนะครับผม โอเค โอเค ถ้ามันยังไม่ขึ้นก็ไปที่หน้าที่เราเปิดเซิร์ฟนะครับผม โอเค ตอนนี้มัน active แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้นะครับ นี่คือศูนย์ควบคุมนะครับผม โอเคครับผม นี่ก็คือหน้าคอนโซลที่เราสามารถที่จะพิมพ์คำสั่งได้ที่ตรงนี้นะครับผม เราก็รอให้มัน generate โลกให้เสร็จก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ในการ generate โลกของมัน โอเคครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะทำเสร็จแล้วนะครับผม เพราะว่ามันขึ้นว่า Successfully นะครับผม ทีนี้เราเข้าไปดูใน Minecraft เห็นไหมครับ มันก็จะมี ping ขึ้นมาแล้วนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็เข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมปึ๊บเข้าไป กดดำเนินการต่อเข้าไปครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในโลกแล้วนะครับผม โลกของเซิร์ฟที่เราสร้างขึ้นมานั่นเอง โอ้ ตก ทีนี้ผมจะลองเอา Minecraft เวอร์ชัน Java เข้ามาดูนะครับ ว่าเราจะใช้ Minecraft Java เล่นกับ Minecraft Bedrock ได้หรือเปล่านะครับผม โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ Minecraft Java แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับ Minecraft Java Edition นะครับผมให้เรากดไปที่ผู้เล่นหลายคนนะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ใส่ IP ของเราเข้าไปที่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ Minecraft Java นะครับผมให้ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ IP ที่เราได้มานะครับ ใส่หมดเลย จากนั้นกดเพิ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ของเราอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผม ทีนี้เราก็กดเข้าไปเลย โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์แล้วนั่นเอง เห็นไหมครับ ตอนนี้มีอยู่ 2 คนนะครับในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม โอเค เราไปดูกันนะครับว่าตัวของผมมันอยู่ตรงไหนนะครับผม โอ้ นี่ไงครับผมเจอแล้วนะครับผม RatchanonTH 2946 นี่ทุบๆหน่อย skin ยังไม่โหลดนะครับ แต่ว่าอีกสักหน่อยมันก็จะโหลดขึ้นมานะครับผม นี่ครับ เปิดให้ดูนะครับ 2 จอนะครับผม อันนี้เป็น Minecraft Java Edition นะครับผม โอเค เมื่อเราอยากจะให้เราเป็นแอดมินนะครับผม ให้เราพิมพ์คำว่า OP ที่ตรงนี้นะครับผม OP แล้วก็ตามด้วยชื่อละครของเรานะครับผม OP ratchanonth นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ให้เราไปดูในเกมนะครับ จะเห็นว่าเซิร์ฟเวอร์ให้ ratchanonth เป็นผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์แล้วนั่นเองนะครับผม โอเคครับผม ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพิมพ์คำสั่งอะไรก็ได้ในเกมได้เลยนะครับ เราเป็นพระเจ้าแล้วนะตอนนี้ อย่างเช่น เปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนนะครับผม time set night นี่ครับผม เวลาถูกเปลี่ยนเป็นกลางคืนแล้วนะครับผม แล้วก็กลับมาเป็นกลางวันเหมือนเดิม time set day นี่ครับผม เป็นไง <laughs> เราเป็นพระเจ้าในการควบคุมโลกใบนี้ไปแล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยน game mode ของตัวเองก็ได้นะครับผมปึ๊บนี่บินได้นะครับ เป็นโหมดสร้างสรรค์แล้วนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าใครอยากจะลงปลั๊กอินอะไรก็มาที่ตรงนี้นะครับ File Manager นะครับผม โอเค มันก็จะมีให้จัดการไฟล์ได้นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับผม ก็ใส่รหัสผ่านอะไรให้เรียบร้อย มันก็จะให้เราเข้าไปจัดการ หรือว่าลงปลั๊กอินได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้พี่บอยมาบอกวิธีการเปิดเซิร์ฟเฉยๆนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผม แต่สำหรับวิธีการลงปลั๊กอินกับวิธีการตั้งค่ายศต่างๆในเกม หรือว่าระบบต่างๆในเกมนะครับผม เอาไว้เป็นครั้งหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่บอยก็ต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ